โซ่แยกหรือยัง
แยกแล้วครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเอาเอาตามรอยมันเลยช่าง ไอไอ เออนี่นี่ตามรอยนี้เลยโซ่เออไอไอไอหัวยาวโซ่ใส่ขึ้นมาลูก เออ เออมานี่อีก เออเอาหัวยาวใส่ก่อน เออเออเอาไปเออ ไอหัวสั้นใส่ลงตามรอย
อาจารย์สารซี่มา สี่ห้าปี สารช้าเหมือนเดิม
ฮะ
อาจารย์
อยู่ตามสนามเนอะอะไรนะ อันนี้หัวยาวด้วย
แล้วทำไมนี้มีสองรอย
ไหน แสดงว่า เขาไขว้เขาไขว้มาที่นี่
อันนี้รอยเก่านี่รอย
เออเออใช่นั่นแหละเขาไม่ไขว้ตามที่นั่นน่ะมันก็เลยดูไม่ดีเลยเนาะ
ใช่เป็นสองรอย
เออถ้าไขว้ตามนั่นมามันก็จะดูสวย
คนสารต่อ
เออ
จะงง
เออคนที่เขาสารล่าสุดน่ะเขาไขว้ไม่ถูกน่าจะไขว้มาทางนี้
ใช่ เขาไม่ค่อยตามรอย
เขาไม่ค่อยตามรอย อ่ะวันนี้นะครับมาดูชุดล้อนะครับของน้องๆแถวบ้านนะครับนี่ กับขอบโยโกนะครับนี่หนึ่งสองศูนย์สิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งสองศูนย์สิบเจ็ดโอ้แต่งแบบคลีนคลีนนะครับไล่เบา นี่ขอบล้อใช้เป็นของโยโกนะครับ แต่ใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์ทับสิบเจ็ดนะครับ สวยงามอร่ามตาคลีนคลีนนะครับ
เมียอยู่บ้าน
อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าทั้งสารทั้งตั้งนะครับพร้อมกับยางในยางนอกนะครับ ล้อหลังนะครับอ่าแล้วก็ ล้อหน้านะครับตอนนี้ ช่างของเราก็กำลัง งัดแงะนะครับนี่ อ่าโอเคจัดการเลยหนู อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขอบล้อของหนุ่มน้อย หน้ามนนะครับคนแถวบ้านผมนะครับ
สาวน้อย
อ่าถนนน้อยนี่
สาวน้อย สาวน้อย
เออสาวน้อยเออคิดว่าหนุ่มน้อย นี่นะครับผู้หญิงนะครับก็แต่งรถเป็นเหมือนกันนะครับ อ่าไม่น้อยหน้าผู้ชายนะครับนี่เห็นนะครับขอบล้อเล่นโยโกนะครับหนึ่งสองศูนย์สิบเจ็ดซัดด้วยนะครับ ยางนะครับก็เป็นของคาเมลนะครับตัวนี้เป็นล้อหลังนะครับนี่ปีสองพันยี่สิบสามด้วยนะครับปีที่แล้วนะครับถือว่ายางยังใหม่ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ สิบเจ็ดนะครับ ใน อ่ะพอหนู อ่าตอนนี้โอเคนะครับเรียบร้อย ทุกประการพร้อมส่งงานเมาตอนเที่ยงนี้ด้วยเนาะนายเนาะ อ่ะเมาตอนเที่ยง
เราพักเที่ยงกันมาเอา
เอออ่ะโอเค
รู้นี่แหละ
พักเที่ยงเดี๋ยวเมา อ่ะโอเคนะครับสนใจนะครับทักสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นซี่ลวดขอบล้อทุกยี่ห้อนะครับยางนอกยางในนะครับ เอออ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ